สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ได้อ่อมต้ม เอิ้นว่าต้มอ่อมเพี้ยพี่น้อง บ่ทันได้เทเลย มีแต่จานเปล่าพี่น้อง มา มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ยกหม้อมาเลย สิเทก็ย้านมันหล่นเนาะพี่น้อง เอาหม้อมาให้เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย เอา คีบเอาพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ยังคือโกโลเกเรแถวนั้นนี่เนาะ เอาเลยพี่น้อง อันนี้มีจมูกมันนำ อยากดัง ดัง หูดังมัน เพราะว่าน้ำเพี้ยมีอยู่แล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเทใส่จักหน่อยเนาะ เพี้ยต้มเพี้ยขมๆ ไปเลยพี่น้องเอ้ย ผมมาตักมาใส่แก้วหลายแล้วพี่น้อง เครื่องข่าตะไคร้ก็จะมีหลาย อ่ะ บ่เว้าหลาย ยายห่างเนาะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเลย อันนี้เป็นดัง ดังงัว เขาผ่าไปแล้ว อยากดังมื้อนี้พี่น้อง ผ่าดังงัว อยากดัง เอาวางไว้นี่ก่อนก็ได้เนาะ เอาเลยดิ ตัวนี้ก็แม่นหยังเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย มักบ่เนี่ย แนวนี้ ตัวเดียวอันเดียวของงัว ตัด ผมตัดทีแรกบ่ตัด อ่ะ บ่เว้าหลายพี่น้อง ซิมเบิ่งแล้ว มันเป็นเอ็นแก้ว ปุดๆ พี่น้อง เอาเขียงมาพร้อม พี่น้องเอ้ย อ่ะ มา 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 ยาวพร้อม ตัดออก ลองซิมเบิ่งแล้วพี่น้อง มันเป็นเอ็นแก้วแล้วพี่น้อง กรรไกรตัดก็ได้เนาะ ทีแรกว่าสิตัดบ่เข้า ก็เลยเอาเขียงมานำ อ่ะ ทำนี่ก่อน พี่น้องเอ้ย เป็นผานตัวเดียวอันเดียว ลองเบิ่ง ต้มเพี้ย ต้ม เอาเพี้ยต้มซะเลย อ่ะ เลียมือก่อน ทิปเขาคือเก่าหน่อยเนาะ ก่อนจะกินก็แก้คาวจักหน่อยพี่น้อง แมงวันมากวน เสีย 11 ตัว ดองไว้ โอ้ คักพี่น้อง มันบ่อ้า มันของปลอม แจ่วก็เอาน้ำเพี้ยต้มใส่เลยพี่น้อง แซ่บ ขมบ่พอเฮาก็เทดีสิ เอามาโชว์แล้วก็เทจักหน่อย ว่าผมปรุงไปแล้ว ผมจนหูลั่นแจ๊ะๆ พี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆนำกันครับ ทางไกลทางไกล ในประเทศต่างประเทศก็ดี FC ทุกท่าน แฟนคลับ และก็เพื่อนร่วมช่องทุกช่องแล้วครับ มากินนำกันครับมื้อนี้ ตัวเดียวอันเดียว เอ้า สิเหี่ยแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ จังซี่แหละเนาะ ไปรอแก้มา บ่ต้องต้ม เอามันดิบๆนี่พี่น้อง แก้ปลา เดี๋ยวมานำ มาแกล้มนำ พริกหวานคือเก่า ยังวะ ขิง ขิงก็ได้มานำ อันนี้ต้มเปื่อยแล้ว ถ้าต้มบ่เปื่อยมันก็สิเหนียว ถ้าต้มไปนานๆมันก็สิปุดๆคือกันพี่น้อง ตัวเดียวอันเดียว นี่ดัง อยากดัง ขอดังจักหน่อยเด้อพี่น้อง มัน เอาหม่องใดดีก่อน เอาหูดังมันได้เนาะ เดี๋ยวมันสิบ่ดัง พี่น้องเอ้ย กรุบๆ นะ ขอดังหน่อยวันนี้ เพื่อนๆร่วมช่อง FC ทั้งหลายก็ได้ครับ ได้ดังแล้วมื้อนี้ จุหูดัง พร้อมใส่แจ่วเพี้ยขมๆ มาแซ่บๆนำกันครับ ครับ แกงมาแกล้มนำ พริกหวาน เอา ห่วงกับพี่น้องเอ้ย โบกเดียวเนาะ พริกมาสามหน่วย ต้องยอมจักหน่อย แล้วเบิดก่อน บ่หวานปานใดพี่น้องเอ้ย เผ็ดอยู่ แซ่บพี่น้องลองเอามาเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง ต้มเปื่อยๆอันนี้ต้มเตาถ่านไว้ เป็นชั่วโมงพุ่นละมั้ง แซ่บ ตัวดังๆอยากดังก็เอาวางไว้ข้างหน้าก่อนจะได้ดัง พี่น้องเอ้ย ตัวเดียวอันเดียวก็ได้เง่าพี่น้องซื้อมาบักเง่าเลยตัวเดียวเด้ มันเป็นเอ็นแก้วพี่น้อง เป็นใสๆล่ะ ของสอบของแสบเนาะพี่น้อง เอ็นแก้ว โคโลเคเลอยู่ ผู้ใดแข็งก็อยากได้ครับพี่น้องเนาะ นะ นี่ก็โค้งๆจังนะ อันนี้เพิ่นตัดมันแล้ว โคโลเคเลอยู่ เป็นเอ็น ตัวเดียวอันเดียวงัว บ่ผิดหวังพี่น้องลองเบิ่ง กับข้าวก็ดีกับแกล้มก็ดีครับ จิ้มแจ่วขมๆ ของงัวมันยาวพี่น้อง ขนาดตัดอันนี้ได้4ตอนเนาะ5ตอน ค่าแขนหมดแล้ว ตัวเดียวอันเดียวลองเบิ่ง พี่น้องเอ้ย ตัดเลย จุ่มเดียวกันกินกันพี่น้องมันนี่มันเป็นหยัง แม่นบ่ซุ่มเดียวกัน ตัวเดียวอันเดียวกิน สดเลยบ่เว้าหลายยายฮะ ไปดอกแค่มาจากโรงเรียนพอดีเก็บเอาเลยไปส่งลูก ปลอดสาร กับบัวพร้อม อันนี้ครั้งแรกพี่น้อง ที่เอามาลงคลิป สำหรับลงคลิปแล้วพี่น้อง ตัวเดียวอันเดียวของงัว สุดยอดพี่น้อง สงสัยต้องมี EP 2 ต่อไป แซ่บ อันนี้จมูกงัว อยากดัง ขอดังเลยครับมันนี่ ตรงไหนมัน หัวดังมันนี่ หัวดังงัว ที่ได้ดังไปนำกัน อ่ะ ขอให้ดังนำกันเด้อ จมูกงัวเอ้ย แซ่บนำกันพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ ไปโลดเนาะ ใหญ่ๆ แซ่บๆ ไปโลด กินอยู่บ้านคือเก่าพี่น้อง ยังบ่ทันไปไสดอก เอฟซีก็พี่น้องหลายๆ ก็คือเก่า อันนี้ขิง ขิงอ่อน เอามาตะวันน่ะ ครับ อย่างละคน ขนาดแมงวันยังอดใจบ่ไหวพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็ได้ หรือว่าแมงวันอยากดังนำก็บ่ฮู้เด้อ แต่ว่าก่อนแมงวันจะดัง ขอดังก่อน มาแล้วครับ คำใหญ่ๆ จวดๆ แซ่บๆ นำกันครับผม ขอดังก่อน กรุบๆ คือกันพี่น้อง ต้มเปื่อยๆ มันก็จะมีกระดูกอ่อนนำ คล้ายๆ หูหมู เคี้ยวไปแล้วมันก็ดังกรุบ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  ถ้ามีไมค์จะได้ยินเสียงดังกว่านี้พี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ แจ่วเปียกเลยนะ ตัวเดียวอันเดียว พร้อมหูดัง ขอให้กินดังๆ เนี่ยออกแล้วพี่น้อง โบกเดียวเลย เนี่ยออกแล้ว มือบางมันเผ็ดก็บ่คือ พอเอาจอดลงจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่ามันเกะกะจังเลยบ่ มันเริ่มสิสั่นเข้าไปแล้ว เพราะว่าตัดดุ ว่ามันจะตัดบ่เข้า ก็เลยเอาเกียงเตรียมไปพร้อมพี่น้อง เตรียมครบจุดเลย อันนี้ก็มาแกล้มคือเก่า ว่าเล็ดไปก่อนแล้วก็มี อันนี้มาจากเมืองศรีสะเกษพี่น้อง สั่งมาทางออนไลน์ละ แม่บ้านสั่งมา อยากแค่สดๆ ล้างแล้ว พริกหวานๆ ใส่แจ่วจังหน่อย เอาปลาเนี่ยเข้าไปนะ โอ้ เผ็ดพี่น้องเอ้ย พริกหวานเลยวะ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามพี่น้อง ผ่านกฎผ่านเกณฑ์มาได้ก็จะพุ่นนะ พาข้ามแม่น้ำโขงไปพุ่นนะ ไปกินย่างแพะอ่อม หูเพี้ยแพะอยู่ลาวพุ่นเนาะพี่น้อง แซ่บๆนำกันอยู่พุ่นเนาะ อีกบ่ดนนะมั้งผมว่า เดี๋ยวไปถ่ายคลิปสวยๆงามๆอยู่เมืองลาวมาให้เบิ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็ขอแซ่บๆนำกันไปซะก่อน ครับพี่น้องเอ้ย เอาหันมาดังยังนะ ใหญ่ไป ไม่เป็นไร โอ้ เผ็ดดอกพี่น้อง ขมทั้งเผ็ดนะ คลิปนี้คลิปแรกพี่น้อง เพราะว่ามั่นใจว่ามันสิเป็นยังไง บ่เคยเฮ็ดออกมาแล้ว โอ้ แซ่บพี่น้อง ตัวเดียวอันเดียวมันเป็น เนี่ยเขาเอิ้นเอ็นแก้วนะพี่น้อง ตัวเดียวอันเดียว คนของงัวคือกันนะเนาะ คือกันเบิด ยาว ตัวนี้ยาว ผมตัดออกเลยเด้ ธรรมดามันยาวเป็นศอก พี่น้องเอ้ย ตัวเดียวอันเดียว แซ่บ ต้มเปื่อยๆมาเนี่ย มันเป็นเอ็นแก้ว ยำกรุบๆ มัน เหนียวนุ่มนับนุ่มนับ ยำทั้งมันทั้งเขียว โอ้ย บ่แม่นเขียว ทั้งมัน เว้าผิดอยู่แท้พี่น้อง บ่ว่ากันนะพี่น้อง เว้าเล่นซื่อๆ แซ่บหลาย ตัวเดียวอันเดียว กรุบกรุบ นะ แซ่บๆ ต่อไป ผู้ใดผู้ใดเขาก็มักกัน ตัวเดียวอันเดียว บ่ได้ลองกัดเป็นอันนี้เบิ่งเดี๋ยวพี่น้อง แมงวันก็อยากดัง คือมากินหัวดังเนาะ โอ้ ดังก็แซ่บ กินแบบนี้ต้มเปื่อยๆ พี่น้อง กรุบๆ คือกัน บ่ได้ใส่ดอกเขียง กรรไกรเนี่ย นี่ปุ๊บๆ แบบ <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย มันสำลักเนี่ย แซ่บคือเก่า พี่น้องมา เตรียมกันมา ให้เป็นลูกแล้วมั้ย ขออนุญาตเทน้ำเพียเล็กน้อยพี่น้อง แซ่บหลาย น้ำแก้วมันสิเบิด แซ่บหลาย เทน้ำเพียได้อีก ดีได้อีก ฮะ แซ่บครับ เบิ่งกับผมหาเบิ่งตัวใดมันเด็ดอีก โอ้ นี่พี่น้องเอ้ย นี่นะพี่น้อง ยังเด็ดๆ อยู่นี่นะ ยับไปใกล้ๆ กล้อง กัดๆ เบิ่งตัวนี้เลย เป็นไง ตัวเดียวเดียว ได้ไหมเนาะ บ่เหนียวเลยว่าสิเหนียว กัดทางนี้ก็ได้ บ่เหนียวแล้วมันพอแล้ว กัดแบบนี้พี่น้อง ครับ ตัวเดียวอันเดียว ครั้งแรกที่เอามาเฮ็ดลงคลิปพี่น้อง แซ่บ ตอนแรกก็บ่มั่นใจว่ามันสิกินได้บ่ แล้วมันก็เป็นเอ็นแก้ว ตัวเดียวเดียวเป็นเอ็นแก้ว แซ่บ ถ้าได้ลองมันจะติดใจพี่น้อง ลองเบิ่ง แจ่วก็ใส่ดีพร้อม ใส่เพี้ยพร้อม ขมอำลำพี่น้องเอ้ย หนูรันแกะๆ ขมแปรตายพี่น้อง พี่น้องเอ้ย กัดแบบนี้เนาะ ยกสดยกกัดไปเลย หน่อยน้ำปากพี่น้องเอ้ย แจ่วขมๆ พี่น้องเอ้ย คำเขาตัดจังเลย เป็นเอ็นแก้วพี่น้อง เป็นเอ็นแก้ว โอ้ หลาย แซ่บๆ คือเก่า ลองเบิ่งพี่น้อง ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าพี่น้อง ในประเทศต่างประเทศก็ดี แซ่บๆ นำกัน โอ้ นี่ครับผม มากินข้าว
จ้า กินกับอะไรลุง น้ำพริก
ตัวเดียวอันเดียว <laughs> ต้ม ต้ม คนมาเอาเข่ง คนมาใหม่พี่น้อง เอาเข่งหมดธิดา เอาแน่พี่น้อง คลิปนี้ผมแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เอาจะค่ำนะ เอาหม่องมันสิดังเลยพี่น้อง หูดัง อยากดังก็ได้ถือหูดังมาเบิ่งพี่น้องนะ ดังงัว ทำยังไงสิ เอา เนี่ย บ่วัดก็ว่าอย่างนี้ละ หูดังงัวก็จะคือยังหูหมูนะพี่น้อง นี่กระดูกอ่อนคือดังคนนี่นะมั้งเนาะ หูดังก็ได้ ฮะ จะคำมึงกันนะ แซ่บๆ เพื่อพี่เพื่อน้อง มา คำนี้ แซ่บพี่น้อง ลองมึงนะพี่น้องเนาะ ตัวเดียวอันเดียว แซ่บ แล้วมาวัดพี่น้องเอ้ย อิ่ม มายกโลครึ่งหมดแล้วมั้ง ของตัวเดียวแล้วพี่น้อง แซ่บคัก กรุบๆ เลย ต้มเปรี้ยวๆ จังเลย เอ็นแก้ว เป็นเอ็นแก้ว ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่า สวัสดีครับ